สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับผม ที่ อยู่ตรงข้ามกับทำเนียบรัฐบาลนะครับ ซึ่งณจุดนี้นะครับ ในส่วนของ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ได้มีการนำรั้วลวดหนามนะครับ แล้วก็ barrier นะครับปูนนะครับมา ตั้งเอาไว้นะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ แจ้งว่าจะมีการ เดินทางมาทางทำเนียบนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ก็มีการ เปลี่ยนแผนนะครับทำให้ สิ่งกีดขวางต่างๆนะครับหรือเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ ล็อกเกอร์นะครับผม นี่นะครับนี่คือบรรยากาศบริเวณ สะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับ นี่ครับก็จะมีในส่วนของ barrier นะครับผม นี่นะครับที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือทำเนียบรัฐบาลนะครับผม นี่นะครับก็เป็น ปิด ใช้ barrier แล้วก็ลวดหนามนะครับมาปิดทั้งสองด้านเลยตรงสะพานนี้นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นม้วนลวดหนามนะครับ barrier 2ชั้น3ชั้นนะครับ เพื่อป้องกันพลังมวลชนนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ท้องสนามหลวงเนี่ยได้ประกาศว่าจะเมื่อวานนะครับจะเดินทางมาที่ทำเนียบในเช้าวันนี้นะครับผม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการป้องกันนะครับ แต่ก็ ทางผู้ชุมนุมก็กลับเปลี่ยนแผนนะครับ ไปยื่นข้อเรียกร้อง อีกที่หนึ่งนะครับโดยที่ทาง น้องรุ้งนะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมได้ มอบหนังสือ ข้อเรียกร้องไปผ่านทางผบชน.นะครับ นี่นะครับนี่คือ บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับ นี่ครับก็ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บป้ายนะครับในส่วนของป้ายเตือนต่างๆ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงสะพาน มัฆวานรังสรรค์นะครับ ทางที่จะก่อนจะเข้าไปทำเนียบได้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่ามีในส่วนของรั้วลวดหนามนะครับแล้วก็ barrier ประมาณ 3-4 ชั้นนะครับกั้นขวาง ถนนแล้วก็สะพานทั้งสองนะครับทั้งสองข้างเลย นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำมาปิดกั้นเอาไว้เนื่องจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ที่ท้องสนามหลวงนะครับกลุ่มนักศึกษานะครับก็ มีการประกาศว่าจะ บุกมายื่นหนังสือที่ทำเนียบนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้เปลี่ยนแผนนะครับก็ไปยื่น บริเวณ แถวๆนั้นนะครับแถวๆสวนหลวงนะครับบนเส้นถนนตรงสนามหลวงนะครับขอโทษครับ นี่นะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มาเก็บกู้นะครับ เก็บของพวกนี้ออกนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปถามพวก ความคิดเห็นพี่วินดูนะครับผม
ตามนั้นน่ะ
พี่ครับ เมื่อคืนเนี่ย เขาเอามาตั้งกันตั้งแต่ช่วงไหนครับพี่พอทราบไหม
อ๋อเส้นนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่ามันรู้ตอนเช้าอย่างเดียวเพราะผมไม่ได้อยู่นี่ผมไปอยู่ธรรมศาสตร์เลย
อ๋อ อ๋อเมื่อเช้าพี่มานี่คือเจอเลยใช่ไหมครับ
อ่า ล้อมรอบหมดแล้วเขาคงมาตั้งตอนดึกกันล่ะไม่รู้
อ๋อเมื่อเช้าประมาณกี่โมงที่พี่เห็นนะครับ
6 โมงเช้าอ่ะ
6 โมงเช้าเลยใช่ไหมครับอ๋อครับ
ตำรวจก็ยืนเยอะยืนจุดทุกจุดเลย
โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับก็ ทางพี่วินก็ยืนยันนะครับว่าเห็นมาตั้งแต่ประมาณ6 โมงเช้านะครับ
เดี๋ยวรีบเข้าเร็วกลับบ้านแล้วง่วงแล้ว ต้นมาโคตรโชคดีอ่ะ วันเมื่อวานกับทุกวัน เอาทุกเรื่อง เดี๋ยวเอา
ฮัลโหลนะ
ใช่
เออยังไงต่อ
เอา
ไม่ก็คือของพี่ลืมเอา power bank มามันอยู่ในรถ มันเหลือ15 เปอร์ นี่ก็ประมาณ5 นาทีได้แล้วมั้ง อ่า
เออ ไฟแดง
อ๋อพี่เห็นแล้วว่าเจ้าหน้าที่มาเก็บของ
เกือบ2 นาทีแล้วอ่ะ แล้วพอใช้มาแล้ว ถอยเริ่มถอย
อ่าครับครับ นี่นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผมตอนนี้ทางทีมงาน Easy News นะครับผม ได้มาอยู่ที่ตรงบริเวณสะพาน มัฆวานรังสรรค์นะครับ ทางที่จะ ไปทำเนียบรัฐบาลนะครับ ซึ่งนะครับสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ สิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็ในส่วนของ ลวดหนามและ barrier นะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการป้องกันเอาไว้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับผม ได้ประกาศว่าจะ มายื่นหนังสือที่ทำเนียบนะครับแล้วทีนี้เมื่อเช้าก็ได้มีการเปลี่ยนแผนนะครับเป็นยื่นบริเวณ ถนนนะครับใกล้ๆกับสนามหลวงนะฮะ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือประตูหลังนะครับของทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็จะเป็นประตูหน้าทบ
ซึ่ง ถ้าเป็นทางนี้นะครับก็จะเป็นประตูตรงหน้าทบนะครับผม
สะพานมัฆวานรังสรรค์ไปจะเป็น ประตูหน้าทบ
นี่นะครับก็ทั้งสองสะพานเนี่ยก็จะมีทั้งลวดหนามแล้วก็ barrier ที่เป็นปูนนะครับ ประมาณ ถ้า 3-4 ชั้นได้นะครับ ซึ่งเมื่อตะกี้เราได้สอบถามทางพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็แจ้งว่า เขาก็ไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเอามาติดตั้งตั้งแต่ตอนไหนนะครับแต่ พอตื่นมาทำงานเนี่ยตอน 6 โมงเช้า ก็เจอ สิ่งเหล่านี้เลยนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ฝากกดติดตามทางเพจยุคนนิวนะครับ EasyYukhon นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับก็จะได้ที่ฝากติดตามเนี่ยจะได้ไม่พลาดในส่วนของไลฟ์สำคัญต่อไปนะครับ